เพลงต่อไปร้องเลยหรือเปล่า เพิ่งร้องไปแป๊บเดียวเองนะฮะ อยากจะอยู่นานๆข้างหลังไปไม่ถึงจริงๆนะฮะ ข้างหลังเห็นผมไหมครับ เห็นผมไหมฮะ เห็นไหมฮะข้างหลังเห็นไหมฮะ ขอยืมเก้าอี้หน่อยครับ สวัสดีครับ คือพอดีว่าตรงนู้นไม่ค่อยใกล้ชิดเลยอยากจะลงมาใกล้ชิดตรงนี้แต่กลัวข้างหลังไม่เห็นเขาเลยยืมเก้าอี้พี่เขานะฮะแต่ยืมให้เห็นหน้าเฉยครับเดี๋ยวผมจะกลับลงไปร้องเพลงต่อนะฮะ เดี๋ยวกลัวล้มนะฮะ อะไรนะครับมันของอะไรครับ เพลงต่อไปเป็นเพลง เพลงเอ่อเพลงเพลงอะไรนะคุณป้าหอมแก้มผมผมเขินเลยลืมไปหมดแล้วสคริปต์สคริปต์เนี่ย <laughs> เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ ที่กำลังจะเข้าแล้วนะฮะ ชื่อเรื่องว่า ฟินสุโค่ยนะครับที่ผมเล่นด้วยนะฮะแล้วก็มีตินาเล่นด้วยนะครับมีศิลปินดารามากมายเล่นด้วยเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ว่า เพลงนี้เป็นเพลงไม่สนิทนะครับเคยฟังไม่สนิทเวอร์ชันของนนท์ The Voice ไหมฮะ รู้จักไหมครับ ผมไม่ร้องนะฮะวันนี้ ผมมาร้องเวอร์ชันของผมเองนะครับอ่า หลายๆคนที่นี่ยังไม่ทราบชั้นสองชั้นสามยังไม่ทราบไม่เคยได้ฟัง ได้ฟังที่แรกเลยนะครับช่วยกันร้องด้วยนะครับได้ไหมครับข้างบนครับ ข้างบนเงียบเลย ได้ไหมครับ เขินเขินเขินข้างล่างได้ไหมครับ ใครไม่ได้นะฮะ ได้นะโอเคได้ได้ได้ไหมครับ โอเคครับผมมา ช่วยร้องเพลงกันโอเคครับ แค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน อย่าหวั่นไหว ที่เป็นจริงห้ามอย่าคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว แค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉันดูดูดูไปหน่อย ยิ่งบอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนแต่สบตาสักครั้ง ก็ใจสั่น ก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้น ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหม ไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักก็ คิดไม่จริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้ว่าไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่ เดี๋ยวยัง อ่าข้างหลังไม่เห็นแล้วนะฮะ ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับ สบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่น ก็กลัว จะเธอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนานพร้อมกัน ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหม ไม่สนิทใจ เธอเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักก็ไม่คิดไม่จริงจังอยากให้เธอ ฟังคำว่ารักเธอ ถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่ต้องอยู่ด้วยกันถ้าอย่างนั้น คงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่ รักเธอ จะไม่พูดอะไรสักคำ แต่บางทีเธอ เป็นแค่เพื่อนคนเดิมที่ รักเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ คุณเต๋าสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตกลับบ้านได้ไหมครับคุณเต๋าหล่อมากเลย